ในเมื่อคุณเก่งเรื่องสัตว์ขนาดนี้ ผมมีเกมมาทดสอบความรู้เรื่องสัตววิทยาของคุณ
อุ้ย
ชื่อเกมว่า What Animal ครับผม
ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถ เข้าไปได้อย่างนี้เลยนะ
เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ง่ายมาก เพียงแค่คุณดูภาพนี้แล้วคุณทายว่าภาพนี้คือสัตว์อะไร มาดูที่ภาพแรกกันนะครับ ภาพนี้คือสัตว์อะไร
ยีราฟ
ถูกต้องครับเก่งมากเลย เสี้ยววินาทีที่คุณตอบโหสุดยอด ภาพนี้ครับ
สีบ้ามาอะไร
อะไรนะ
สีบ้ามาอะไร
หมาเฉยๆ
ได้ ผมเนี่ยเรียนมามันมีหมาชนิดนี้อยู่
ตัวนี้คือตัวอะไร
ลิง ลองดู บอกแล้ว
คุณรู้ได้ยังไง คุณไม่เก่งเกินไปแล้ว
ผมเรียนสรีรวิทยาสัตว์แปลกมา
โอ้โห ตอนทีมมากูว่าไม่ได้แน่ๆแต่อันนี้ผมว่าท้าทายกว่านี่
แมว โห คุณจะเอาชนะผมมายาก
แต่ผมมั่นใจว่าอันนี้มันเป็นไปได้ยากที่คุณจะตอบให้มันถูกต้องแป๊บหนึ่งผมกลับหัว
พี่กตัญญู ขอร้องอีกรอบหนึ่งขอร้องอีกรอบหนึ่งขอร้องอีกรอบหนึ่ง
อีกทีนึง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 
ผมว่านก มันก็ไก่อะ
ผมอยากให้คุณตอบถูกจังเลย
เฮ้ยขอร้องนะ หนู หรือผมเองปะ เอาจริงๆปะ
เป็นสัตว์เป็นสัตว์ผมใบ้ให้เลยเป็นสัตว์ผมให้คุณตอบอีก3 ครั้ง
งู
งูผิด
ผมว่านะมันต้องไม่คิดเยอะ แมลงสาบ
คิดน้อยไป ให้อีกทีนึงให้อีกทีนึงให้อีกทีนึงผมว่าคุณต้องเดาถูกคุณดูดิคุณดู
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วกระต่าย
เพราะว่าถ้าเป็นกระต่ายมันก็จะเข้ากับอัลบั้มคุณใช่ไหม
ถูก
คำตอบคือช้างครับ ไม่แต่ว่าสุดยอดมากแล้วสุดยอดมากแล้วสุดยอดมากแล้ว
อุ้ย แต่สองแล้วสี่แล้ว
สุดยอดมากแล้ว เนี่ย ไม่เคยมีใครตอบทำไมคุณถึงตอบแมววะทำไมคุณถึงตอบลิงวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ
มันเป็นเรื่องของสรีรวิทยา
จริงเหรอไหนไหนกู
หมายถึงว่าทรงที่รายการนี้จะเล่นนะฮะ
เอาจะเอาขึ้นมาดูเอาขึ้นมาดูหน่อย อ่ะอย่างเงี้ยคุณดูยังไงเป็นแมวอย่างเงี้ยคุณดูยังไงอ่ะคุณตีความสิ
ผมรู้ว่าจะหลอกว่าเป็นฮิปโป แต่อันนี้มันคือแคทโทโพเทมัส รู้จักรู้จัก
โอเคโอเค
เคยเห็นอยู่
อันเนี้ยเซอร์ไพรส์สุดเลย
อันนี้เหรอ
คือยังไงอ่ะลิง
อันเนี้ยเขาเรียกว่ามังด้าไง
มันดา
มังด้า
คนดี
<laughs>
สุดยอดว่ะคุณด้าโอ
หลังจากเนี้ยคุณเอามาเลยว่าใครทำได้แบบผมอะ
ไม่เคยมีใครนะ
ใช่
คุณน่าจะเหมาะกับทางนี้แล้ว
แล้วผมนะเก่งขนาดนี้รู้ไหมทำไมผมไม่เรียนสัตววิทยา
ให้คุณชื่นชมตัวเองต่อเนื่องเลยเหรอ
Katanyu Tonight.